สวัสดีเพื่อนเพื่อนยินดีต้อนรับและทักทายทุกท่านในช่อง YouTube ของเรา วันนี้เราจะมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยากัน ขอบคุณครับมาเริ่มกันเลย
กรุงศรีอยุธยา เป็นเมืองที่สำคัญประวัติศาสตร์ของประเทศไทยและมีบทบาททางประวัติศาสตร์สำคัญเป็นอย่างมากในการพัฒนาวัฒนธรรมและสังคมไทยนี่คือประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยาในรายละเอียด ก่อตั้งกรุงศรีอยุธยา กรุงศรีอยุธยาถูกก่อตั้งขึ้นปีพศสองพันหนึ่งร้อยสอง คศหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ โดยพญาอาทิตย์หรือพญาอภิชาติที่เป็นราชาในสายวรรณคดีตั้งอยู่บนบริเวณเรียกว่าด้านเนินนครศรีหรือนครศรีทางตอนตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา อำนาจของกรุงศรีอยุธยาระหว่างศตวรรษที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด กรุงศรีอยุธยาเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรอยุธยาซึ่งได้รับการสนับสนุนทางการค้าและวัฒนธรรม รวมทั้งเป็นศูนย์กลางของศิลปะวรรณคดีและศาสนาทั้งพุทธและพราหมณ์ การรบเร้าของกรุงศรีอยุธยาในปีพศสองพันสามร้อยสิบ ถึง คศหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด กรุงศรีอยุธยาถูกบุกรุกโดยกองทัพพม่าในสงครามพม่าในไทยซึ่งทำให้กรุงศรีอยุธยาถูกรุกรานและทำลาย การย้ายศูนย์ราชการไปยังรัตนโกสินทร์หลังจากถูกบุกรุกปีพศสองพันหนึ่งร้อยสิบ ถึงคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด กรุงศรีอยุธยาได้ถูกย้ายศูนย์ราชการไปยังกรุงรัตนโกสินทร์กรุงเทพทำให้กรุงศรีอยุธยาเสื่อมถอยลงเป็นเมืองที่สืบต่อกับประวัติศาสตร์ ปัจจุบันในปัจจุบันกรุงศรีอยุธยาเป็นที่รู้จักในฐานะท่องเที่ยวประวัติศาสตร์และมีประวัติศาสตร์ที่สำคัญเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความนิยมในประเทศไทย กรุงศรีอยุธยามีเจตจำนงส่วนใหญ่ต่อการอนุรักษ์และประชาสัมพันธ์ประวัติศาสตร์ทางวัฒนธรรมของประเทศไทย หากคุณชอบข้อมูลให้สมัครติดตามช่องและขอบคุณมากสำหรับการดูวิดีโอ ขอบคุณมากค่ะ
Hello, friend. Goodbye.
Thank you.